สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Porly Review อีกแล้วนะคะ คลิปนี้จะเป็นการรีวิวมินิซีรีส์เกาหลีนะคะที่เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะแวะชาร์จพลังสักแป๊บนึงก่อนนะคะก็ขอแนะนำซีรีส์เรื่องนี้เลยถ้าเพื่อนพร้อมแล้วแล้วก็ไปเต็มตัวชาร์จพลังรับความฟินกับมินิซีรีส์เกาหลีเรื่องนี้กันเลยค่ะ Live On โดยที่ซีรีส์เรื่องนี้นะคะเป็นมินิซีรีส์เรื่องสั้นค่ะเพียงแค่ 8 ตอนเท่านั้นนะคะที่บอกเล่าเรื่องราวของแบ็คโฮรังสาวน้อยไฮโซตัวท็อปผู้ตรงไปตรงมาที่จะขยับไปทางไหนก็เกิดเป็นข่าวเป็นติดเทรนด์ทวิตเตอร์ได้เสมอนั่นเองนะคะที่ตอนนี้เนี่ยกำลังตกที่นั่งลำบากจากผู้ที่ไม่หวังดีค่ะบุคคลลึกลับที่พยายามจะขุดคุ้ยและเปิดเผยเรื่องราวในอดีตของโฮรังพูดง่ายๆก็คือจะแฉโฮรังนั่นแหละค่ะแต่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นเพื่อนๆต้องตามดูต่อในเรื่องนะคะ โดยวิธีการที่ผู้ไม่หวังดีเลือกใช้นั้นนะคะก็คือการส่งบอกเล่าเรื่องราวไปยัง inbox นะคะของเพจชมรมวิทยุกระจายเสียงของโรงเรียนและการที่จะสืบรู้ได้ว่าผู้ไม่หวังดีคนนั้นเป็นใครเนี่ยก็มีเพียงหนทางเดียวค่ะก็คือตัวโฮรังเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่ในชมรมวิทยุให้ได้นั่นเองค่ะ แต่เรื่องราวกลับไม่ง่ายอย่างที่คิดค่ะทุกคนกับการแค่จะเข้าไปเป็นสมาชิกชมรมวิทยุเนี่ยก็เพราะว่าหัวหน้าชมรมวิทยุอย่างโกอึนแท็กหนุ่มหล่อเจ้าระเบียบผู้ตรงต่อเวลาที่เคยบากหน้านะไปชักชวนให้โฮรังเนี่ยเข้าร่วมเป็นสมาชิกชมรมตามคำขอร้องของเพื่อนสมาชิกชมรมเพราะบอกว่าเฮ้ยโกอึนแท็กถ้าเราไปชวนโฮรังมาเข้าชมรมเนี่ยชมรมวิทยุของเราเนี่ยน่าจะเป็นที่รู้จักของเพื่อนๆในโรงเรียนมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะแต่ว่าโฮรังของเรานะกลับต่อว่าโกนอึนแท็กกลับมาบอกว่า ไม่อยากจะเข้าหรอกสมาชิกชมรมเนี่ยไม่เห็นจะแบบน่าสนใจหรืออะไรประมาณนั้นเลยนะคะแล้วก็กลายเป็นว่าทั้งสองคนเนี่ยทะเลาะกันแล้วก็เข้าใจผิดกันในที่สุดด้วยค่ะ แถมถ้าโฮรังนะคะเข้าไปเป็นสมาชิกในชมรมวิทยุเนี่ยยังจะได้เจออดีตเพื่อนสนิทอย่างจีโซยอนที่ตอนนี้ไม่ถูกกันเอามากๆเลยเพราะเรื่องราวในอดีตหรือว่าโซยอนจะคือผู้อยู่เบื้องหลังข้อความเหล่านั้นค่ะเพราะว่าโซยอนเนี่ยก็อยู่ในชมรมวิทยุแล้วยังเป็นถึงรองประธานชมรมอีกก็น่าจะพอมีสิทธิ์มีอำนาจในการที่แบบว่าจะเลือกเรื่องที่จะมาอ่านออกอากาศไงเอ๊ะหรือว่าจะใช่นะเรื่องราวครั้งนี้มันชักจะไม่ง่ายแหละต้องตามดูต่อในเรื่องนะคะ ดังนั้นการที่โฮรังจะมาขอเข้าร่วมชมรมวิทยุอีกครั้งนะคะจึงไม่ใช่เรื่องง่ายอีกแล้วเพราะตอนที่อึนแท็กชวนไม่เข้าไงแล้วพอตอนนี้กะจะมาสืบแล้วก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเข้าแต่ทำไงได้นะคะการจะรู้ว่าผู้อยู่เบื้องหลังข้อความที่จ้องจะทำร้ายนั้นเนี่ยทำได้แค่เพียงเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชมรมวิทยุให้จนได้นั่นเองนะคะซึ่งและแล้วโฮรังของเรานั้นก็สามารถ เข้าไปเป็นหนึ่งในสมาชิกชมรมวิทยุได้ค่ะทุกคนตบมือ แต่การจะสืบว่าใครคือผู้ส่งข้อความได้นั้นนะคะ ก็ต้องรอเลื่อนขั้นในชมรมซะก่อนไม่ใช่แบบเป็นแบบเด็กใหม่แล้วจะสืบได้เลยนะ แต่ใดๆก็คือด้วยท่าทางและความกระตือรือร้นนะคะ ที่มากเกินไปในการอยากเข้าร่วมชมรมของโฮรังนะคะ ก็ทำให้อึนแท็กเกิดความสงสัยค่ะ เพราะว่าแตกต่างจากท่าทางที่แบบว่าตอนอึนแท็กไปชวนไง แต่ตอนนี้คือแบบโฮรังคือกระตือรือร้นมากอยากเข้าร่วมชมรมสุดๆไปเลยค่ะ บวกกับการจับตามองทุกฝีก้าวของโกอึนแท็กนะที่มีต่อโฮรัง และบังเอิญว่าทั้งสองคนเนี่ย พักอยู่ละแวกเดียวกันนะ จึงทำให้อึนแท็กเนี่ยได้เริ่มเห็นมุมมองของโฮรังในด้านอื่นๆนะคะ นอกจากสาวน้อยไฮโซผู้หยิ่งยโสอีกด้วย ในขณะเดียวกันนะคะ ฝั่งโฮรังเนี่ยก็ได้เริ่มรับรู้และเข้าใจว่าทำไมอึนแท็กนะถึงเป็นผู้รักษาและตรงต่อเวลาเป็นอย่างมาก และจากข้อความที่บอกเล่าไปข้างต้นทั้งหมดนะคะทำให้โฮรังและอึนแท็กเนี่ยเริ่มสนิทสนมเข้าใจกัน อึนแท็กก็เริ่มสบายๆแบบเริ่มสบายใจไม่เข้มงวด แถมยังดูแลเอาใจใส่โฮรังอย่างดีอีก ในขณะที่ตัวโฮรังเองเนี่ยก็ได้แบ่งปันความรู้และวิธีการชนะในการอยู่คนเดียว เพราะว่าโฮรังอ่ะต้องอยู่คนเดียวบ่อยไงคะ และใดๆก็คือเขาดูแลกันและกันแบบ โอ้ยฟินมุ้งมิ้งน่ารักใสๆวัยมัธยม บวกกับภาพแล้วก็แสงของเรื่องด้วยนะคะ คือสวยมากอยากให้ทุกคนได้ไปดูพร้อมกับเรื่องราวข้อคิดของการบูลลี่กันในโรงเรียนด้วย ก็ตามไปดูกันต่อด้วยนะคะ ว่าเรื่องราวของโกอึนแท็กและโฮรังเนี่ยจะจบลงอย่างไร โดยนอกจากนี้นะคะเรื่องราวของเพื่อนสนิทอึนแท็กอย่างโดอูแจและแฟนสาวผู้รักๆเลิกกันบ่อยมากจากความเข้าใจผิดและไม่เข้าใจกันนะคะอย่างคังแจอีก็เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจนะคะในเรื่องของมุมมองของการปรับตัวและการสื่อสารกันให้ดีในคู่รักจะก่อให้เกิดสุขกว่านี้ค่ะและเพื่อนสนิทโฮรังหนุ่มน้อยผู้สดใสราวกับดวงอาทิตย์ผู้เป็นมิตรกับทุกคนนะคะอย่างคิมยูจินที่ถือว่าเป็นอีกตัวละครที่เชื่อมความสัมพันธ์ให้กับโฮรังแล้วก็อึนแท็กแต่กลับเชื่อมสัมพันธ์ตัวเองกับโซยอนไม่ได้ซะงั้น สุดท้ายโฮรังจะสืบรู้ได้หรือไม่ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์ครั้งนี้ แล้วเรื่องที่โฮรังพยายามจะปิดบังไว้คืออะไร ต้องตามดูต่อนะคะ ความสัมพันธ์ระหว่างโฮรังกับอึนแท็กจะจบลงอย่างไร ร่วมค้นหาและฟินกันต่อได้ใน Live On อย่าลืมตามไปรับชมกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Porly Review ด้วยนะคะ